สวัสดีครับพี่น้องทาสปลากัดทุกท่านผมเต้เบต้าฮัมนะครับ คลิปนี้ก็มากันสั้นๆครับพามาดูทำความรู้จักกับปลากัดสายพันธุ์ใหม่ครับพัฒนาต่อยอดจาก multicolor นะฮะเป็นทางอินโดนีเซียนะครับเขาพัฒนามา เขาเรียกกันว่าบูโน่ฮะชื่อมันบูโน่ ก็ กำลังเป็นกระแสในกลุ่มพวกคนที่ประมูลไม่ใช่ประมูลคนที่ส่งประกวดปลานะฮะราคาดีมากฮะแล้วก็ได้ถ้วยมาหลายถ้วยจากอินโดแล้วนะ คือผมได้คลิปมาคลิปเดียวเนาะก็เป็นจากเพื่อนที่อินโดเนาะเขาส่งมาให้ ก็เป็นตัวเนี้ยฮะได้รางวัลก็คือเขากวาดรางวัลในรุ่น multicolor นะครับเป็น class multicolor คือเป็นบูโน่เนี่ยนะฮะได้ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสราคาดี start up ก็ 4-5 พันแล้วฮะตัวหนึ่ง ก็ จากที่การวิเคราะห์นะฮะดูจากลักษณะท่าทางรูปทรงแล้วผมวิเคราะห์ว่า น่าจะเป็น multicolor แล้วก็ผ่ากับยักษ์ multicolor มาไซส์มันเลยใหญ่ขนาดนี้ เกล็ดจะเน้นไปทางน้ำเงิน แสดงว่าเลือด multicolor คือเลือดแฟนซีอ่ะมีแน่ๆกาแล็กซี่น้ำเงินขาวแดงเนี่ยดูที่หางได้ฮะ มีแน่นอน ใครอยากเจออยากเห็นหรือแบบอยากจะนำสไตล์นำเทรนก็หามาทำครับแต่รับรองว่าตัวเมียเขาไม่ปล่อยฮะผมลองถามแล้วเขาไม่ปล่อย มันเป็นราคามันดีอยู่แต่เราลองพัฒนาเองได้ครับ น่าจะเป็น multicolor ผ่ากาแล็กซี่ยักษ์อะกาแล็กซี่นิโมยักษ์อะ น่าจะประมาณนี้ จะได้ทรงแบบนี้เกล็ดจะออกแข็งแข็งสูงสูงยกสูงสูงหน่อย ก็คือเกล็ดเรียงสวยเม็ดข้าวโพดเนี่ย น่าจะเป็นนี่แหละประมาณนี้แหละฮะ ก็มาพามาดูให้รู้จักกันครับเห็นมีคนถามในไลฟ์ว่ามันเป็นยังไง ก็ประมาณนี้ครับบูโน่ multicolor ไม่มีคำว่า multicolor เลยบูโน่เฉยๆสำหรับคลิปนี้ก็มากันสั้นๆฮะมีให้ดูตัวเดียวนี่แหละ ไปแล้วครับสวัสดีครับ